จากสะบัดแปรงสู่พี่เลี้ยงนางงาม Hello Universe
Good afternoon, welcome to the press conference of Miss Universe Thailand, Suratthani.
พร้อมนะ ลูก สู้ๆค่ะ ไป ลุย นางงามกับนักมวย มาเกี่ยวกันได้ยังไง เดี๋ยววันนี้นะจะมาบอกนะคะ เพราะบทบาทใหม่ของนัทคือที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สำหรับกอง เอ็ม ยู ที สุราษฎร์ค่ะ และคนที่ซื้อลิขสิทธิ์ ซี ดี สุราษฎร์นี้นะคะ คือเสี่ยโบ๊ทเจ้าของค่ายมวยเพชรยินดี นางงามกับความเป็นมวยจะมารวมกันได้ยังไง และรวมถึงตัวแทนของ เอ็ม ยู ที สุราษฎร์จะปังสับขนาดไหนไปสู่เส้นทางจักรวาลรอติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์อุ้ยพี่ๆเสี่ยวก็น่าสวัสดีตอนนี้นัทก็อยู่กับเจ้าของลิขสิทธิ์ เอ็ม ยู ที สุราษฎร์นะคะ พี่โบและน้องพราวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
หนูถามก่อนเลยพี่ ทำค่ายมวยอยู่ดีๆทำไมจะทำค่ายนางงาม
ครับ ภรรยาชอบ รักเมียเนาะ ตามใจเมีย
กำลังหาผู้ชายที่เขาพร้อมจะเป็น
ตามใจเมีย
อยากได้เดือนตะวันจักรวาลก็คือหามาให้หมดกองไว้ตรงนี้เลยแม่
ขออนุญาตกดหมั่นไส้นะคะ แล้วเป็นไงคะพี่โบ๊ทพอภรรยาบอกว่าอยากได้จักรวาลก็หามาให้จริง
คือตอนแรกก็งงๆครับแรกก็งงๆพูดตรงว่าเราก็ไม่เคยทำธุรกิจนี้มาก่อนนะ แล้วก็พอมานั่งคิดไปคิดมาจริงๆมันไม่ได้ต่างกับมวยนะ มันก็คือการปั้นคนเหมือนกันใช่ไหมครับ มันคือการต่อสู้เหมือนกัน นักมวยเนี่ยจะเป็นการต่อสู้ระหว่างคนกับคนต่อยกันใช้กำลังแต่แต่นางงามนี่คือใช้สติปัญญาความสูง
ใช้กำลัง ใช้อาวุธ
ๆเอ
ใช่
เออ
อ
ก็เลยคิดว่าไม่ได้ต่างกัน
นะ แล้วน้องพราวล่ะเป็นยังไงพอได้จักรวาลมาในมือแล้ว ภารกิจนี้ Are you ready to do this
รู้สึก รู้สึกแบบชีวิต complete อะเหมือนแบบเติมเต็มความฝัน เพราะว่าตัวเองอะชอบการประกวดแล้วก็ชอบดูนางงามแล้ว
ติดที่อะไร
ติดที่ความสูงแล้วก็อายุเกินค่ะแม่ ถ้าส่งวันนี้ ยี่สิบ เซนนะ ซีดีประกวดเอง
เอ
แต่งตั้งตัวเองซื้อเองประกวดเอง
อ ชีวิต complete ตามความฝันแล้วแต่ภารกิจนี้มันยากไหม
สุดๆ ตอนที่ซื้อมาเออเขาแบบเสนอมาว่ายังมีจังหวัดสุราษฎร์เหลืออยู่อะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยมงเขาเลือกเราแล้วแหละ
เพราะว่า
เออ
เราเป็นคน
สุราษฎร์คุณแม่เป็นคนสุราษฎร์ก็แบบตอนโอนเงินอะไรคือมันง่ายไงพอหลังจากนั้นแหละการนอนทุกวันไม่เคยนอนหลับเต็มอิ่มเลยสมองคือคิดไปตลอดว่าวันนี้ต้องทำอะไรต้องวางแผนมีกลยุทธ์อะไรให้น้องมันต้องเตรียมความพร้อมให้เขาทุกอย่างเลยโดยเฉพาะเรื่องของ
สุราษฎร์อืม <laughs> อืม
mindset
ค่ะ
ให้เขาแบบจึ้งกว่าคนอื่นให้เขามีอาวุธไปต่อสู้กับนางงามคนอื่นได้ทำยังไงเขาถึงแบบ outstanding กว่าคนอื่นได้
อืม
อืม
แล้วฉันมาอยู่ตรงนี้ทำไมนะถามหน่อยฉันมาตรงนี้ได้อย่างไร
ได้รับเกียรติจากคุณนัทครับผมได้รับ
ถูกต้องขอบคุณแบบ
อ่าขอบคุณมากๆ
เกียรติจริง
พี่นัทก็คือแบบน่ารักกับพามากๆเพราะว่าพาแบบคิดกับทีมเครียดมากตายแล้วฉันอยากได้พี่นัทเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์จังเลยแต่ว่าทางทีมก็ไม่กล้าเพราะว่าแบบทุกคน
ๆครับ อืมอืม
get feel ป้าคือปังมากพี่นัทอ่ะฉันจะติดต่อยังไงให้เขาแบบ
<laughs>
say yes อ่ะแต่พาแบบทักหาพี่นัทแล้วพี่นัทแบบเริ่มเริ่มเริ่มโอเคภายในแบบห้าวินาทีอ่ะเขาแบบเฮ้ย
อ่า
คือตอนแรกที่ตอบตกลงมันก็ง่าย
เอาล่ะ
แต่พอลงมาทำจริงๆตายห่าแล้วแต่ว่าเราก็ต้องทำให้มันปังมากที่สุดเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
วันนี้นะคะมิติใหม่ของวงการนางงามค่ายมวยสู่นางงามรวมกับสะบัดแปรงเข้าไป
อ่า
โอ
ด้วย
ใช่
เดี๋ยวมาดูกันว่าเด็กของเราเนี่ยจะปังขนาดไหน
้ ค่ะ
และนี่คือตัวแทนจาก เอ็ม ยู ที สุราษฎร์ธานี
Jenny Jennifer Jones
นี่แหละค่ะนางงามที่nisa จะส่งน้องเจนนี่สวัสดีค่ะนี่คือลุคเปิดตัวที่เราจะ
สวัสดีค่ะ
create ออกมาเลยนะคะว่าเฮ้ยนางงามเนี่ยสามารถมากับมวยได้เพราะเป็นนักสู้เหมือนกัน
ก็ฝากให้พี่ๆ แม่ๆ ทุกคนนะคะ ฝากติดตาม เอ็ม ยู ที สุราษฎร์ธานีรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เอ๊ะเด็กคนนี้นะคะดีกรีไม่ธรรมดาค่ะเพราะเขามีตำแหน่งมาก่อนด้วย
ก็เคยประกวด Miss Teen Thailand ปี สองพันสิบหก ค่ะ
และมงนะคะ ตอนเด็กก็มงโตนี้เราก็จะมาเอามงอีกรอบหนึ่งและเรื่องของหุ่นเนี่ยไม่ต้องห่วงสูงเท่าไหร่คะลูก
ร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ
โอ้ my goodness ถูกต้องแล้วดูนมเอลโพคือสับเรื่องของภาษาก็ไม่ต้องห่วงเพราะพูดได้ถึงสามภาษาด้วยกัน
สามภาษาค่ะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ฝรั่งเศสได้นิดหน่อย
เลิศมากนิดหน่อย
นิดหน่อย
<laughs> แล้ววันนี้นะจะพาไปดูเบื้องหลังการถ่าย portrait ค่ะว่าน้องเจนนี่เนี่ยไม่ได้ว่าได้แค่ลุค create แบบไทยอย่างเดียวนะไม่ว่าจะเป็นลุคแบ๊วหวานหน้าสดแต่งหน้าเบาๆหรือว่าจะฟาดจึ้งชุดราตรีเด็กฉันได้ทุกลุค ยีโจนในชุดว่ายน้ำคือจึ้งมาก แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผมกันนิดนึงนะคะ เพราะนั้นรู้สึกว่าต้องการลุคที่มันโพ่งแล้วก็ไวรัล
มีคนส่ง energy แล้วค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวฉันมีของขวัญมาให้น้อง เพราะผมก็ต้องโพ่งชาดา
เย้
หางม้าผมแท้หกสิบนิ้วค่ะเออนี่
เลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูว่าน้องในอีกลุคนึงจะเป็นยังไง เห็นไหมล่ะ บอกแล้ว เป็นไงคะผมนี้
เลิศค่ะ
นี่แหละ ถ้ามี Nisamanee guideline มันต้องปัวมันต้องปัง ไปลูกโพสเต็มที่ลุยลุยมามาเป็นไง ลุคนี้
จงใจมากกระเทยต้องชอบ
ดีนะ พกหางม้าหกสิบนิ้วไหว
ช่วยชีวิตอะเปลี่ยนลุคเลยนะ
สะใจอะ
จากตอนแรกแบบดูแบลดูสายหวาน อันนี้แบบ fierce มากแม่
เออ ถ้ามีฉันที่ปรึกษารับรองว่าไม่พลาดค่ะ
เออ ปังมากพี่นัท
รอดรอดเจนี่รอดเจนี่รอด
เราชมภาพเซตนี้ได้เลย
จริงๆ หนูต้องสะบัดเอง หนูต้องสะบัดแค่เบาๆ แค่อย่างเงี้ย โบ๊ะแล้วมันจะมา
ทำได้เก่งนะ
เออ นิดเดียว ต้องสะบัดเอง ต้องต้องคุมต้อง train คือเราอยู่มานานเราต้องใช้ประสบการณ์ของเราตรงนี้ในการแชร์น้อง ลองดูลองดู ปวดหัวยัง พาราให้น้อง แล้วตอนนี้นะคะนัทก็จะมาถ่าย วี ที อาร์ เปิดตัวของนัทด้วย ว่านัทคือที่ปรึกษาของกอง เอ็ม ยู ที สุราษฎร์ค่ะ สองเทปผ่านค่ะ เพราะว่าเอาอีนี่
อยู่ว่าสี่
สี่เทปผ่านก็ถือว่า professional เพราะเราไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เราคือคนที่จะมาเป็น mentor มันต้องเป๊ะ
เราก็ทำการถ่ายแบบชุดไทยจริงๆเป็นชุดมวยชายานะคะ ออกแบบโดยพี่มิวเลยก็คือออกมาแบบถูกใจมาก สวยสง่าเหมาะสมไหม
ดูดี ดูดี
กับนางงามค่ายมวย
ใช่
เมื่อกี้มีการออกแบบท่าให้ด้วยนี่
เมื่อกี้นี้เป็น choreographer เป็นคนออกแบบท่าทาง
<laughs> นะ ถูกต้องแบบว่าเออมีศอกมีการแบบรำไหว้ครูสื่อสารยังไงให้ออกมาแบบสวยงาม
นะครับ ชุดมวยเดียวถ้าเกิดเห็นรูปเมื่อไหร่ที่เห็นท่านั้นเครดิตผมล้วนๆนะครับผมผมเป็นคนคิดท่านะครับอื
<laughs> ต้องให้เครดิตเขาอะแต่ว่าชุดต่อไปเนี่ยเรียกว่าชุดแบบเปิดตัวแล้ว
มเครดิตผม อืม
เออชุดนี้ต้องออกแบบสู่สายตาสาธารณชนเยอะๆ ก็ฝากพี่ๆ แม่ๆ นะคะ เอ็นดู เอ็ม ยู ที สุราษฎร์ธานีน้องเจนนี่ด้วยนะคะ ต่อไปเราจะใส่ชุดแบบโอ้โห
เอ็ม ยู ทีเลยนะ
สุราษฎร์ธานี
เออ
นะคะ แบบปักตาแตกไปเลยเอาชุดมาจากแบบห้องเสื้อพี่โอ๊ตกุตูนะส่งเข้าประกวดค่ะ
อืม เออ เออ
อยากเห็นแล้วใช่ไหมเอาไปแล้วพร้อมกันเลย
แล้ววันนี้นะคะก็ถึงพิธีการสำคัญค่ะกับการแต่งตั้งตัวแทนของ Miss Universe Thailand สุราษฎร์ธานีนะคะ กับน้องเจนนี่ เจนนิเฟอร์ จอห์นส์ให้มาเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการ พร้อมกับการมอบมงกุฎแล้วก็สายสะพาย ซึ่งงานวันนี้จัดอยู่ที่สนามมวยราชดำเนินค่ะ บอกเลยว่าเป็นมิติใหม่และสับสุดๆ ที่เวทีมวยจะจัดให้เป็นรันเวย์สำหรับนางงามมาเดินแบบกันเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในงานกันค่ะ ซึ่งตอนนี้น้องพราวกับเสี่ยโบ๊ทเขารอเราอยู่ ทาดาแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับซีดีของเอ็ม
ที่ Boxing Ring แบบนี้นะฮะเพราะว่าเวทีของการจัดงานในวันนี้
ยู ทีสุราษฎร์แล้ว
สวัสดี
เรา
วันนี้วัน
ค่ะ
จัดกันบนเวทีมวยของ
แต่งตั้งแล้วเป็นไงกันบ้างคะ
ตื่นเต้นมากเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยแม่
เวทีแรกของโลก The first มวยไทยมีการ
<laughs>
รู้สึกแบบส่งลูกสาวเกือบถึงฝั่งฝันแล้วเราต้องปั้นกันอีกสักนิดนึงเพราะว่า
ในช่วงบ่ายสามโมงตรงนะครับรับชมกิจกรรมต่างๆ พร้อมกับการ
เออ
เดินแฟชั่นโชว์นะฮะเซอร์ไพรส์นะฮะแล้วก็พิธีมอบมงกุฎและ
ยังไม่ถึงเข้ากองประกวดซึ่งกำลังจะเริ่มต้นแล้วค่ะพี่ๆ
ในการส่งนางงาม
ของ Miss Universe Thailand สุราษฎร์ธานีฉีดสาวเสน่ห์
หนูหนูช่วยน้องเจนนิเฟอร์โจนอะไรไปแล้วมั่ง
ตอนนี้ฝึกเดินฝึกพูด
ครับพบเจอพบกันครับ
แล้วก็มีการโพสอะไรอย่างเงี้ย mindset เขาทุกอย่างเลย
เลิศ
ทำสวยทำงามคือครบวงจรสุด
เรียกได้ว่าหัวจรดเท้านี่คือ grooming หมดละ
ๆแล้วเลยค่ะ
แล้วคิดดูว่าเด็กคนนี้ได้ทั้งสายดาราและสาย influ มาช่วย train แล้วเราก็ต้องปังแล้วรวมถึงเรายังมีนี่
สายมวย
เออ
<laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย
แล้วแล้วพี่โบ๊ทจะสอนอะไรน้องดีสายมวย
พี่สอนได้อย่างเดียวคือให้ใจสู้อย่างเดียวอย่ายอมแพ้เพราะว่าตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้น้องเหนื่อยมากนะครับเขาแบบพยายามอ่ะแล้วเขาก็ fighting มาก
เนาะ ค่ะ โอ้สุดๆนะคะ
แต่พัฒนาการดีขึ้นมากเลยจากวันแรกๆอ่ะพี่นัท
เออ อุ้ยการทำงานฉันวันนี้มีความสุขมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อจิมครับ
สวัสดีครับ ชื่อโจ้ครับ
จะบอกว่าเดี๋ยววันนี้เขาก็จะมีการเปิดตัวในการรำมวยชายาบนเวทีด้วย พี่เคยคิดไหมว่านางงามกับมวยจะมารวมกัน
ก็ไม่ไม่เคย
<laughs> แล้ววันนี้เป็นไงคะพอเห็นสาวงามนางงามต่างๆเป็นไงบ้างคะพี่
ตื่นเต้นครับสวยมากเลยครับ
สวยมากเลยครับ ตื่นเต้นมาก
<laughs> ตื่นเต้นค่ะที่ได้อยู่ใกล้นักมวยแบบนี้ค่ะยังไงรอดูเชียร์พี่บนเวทีนะคะ
ครับ
ค่ะ อีกไม่กี่วินาทีเราจะเปิดตัวน้องบนเวทีอย่างเป็นทางการแล
เย้้รอติดตามรับชมได้เลยนะคะทุกคน
ว สุดๆส่งกำลังใจนะคะ เลิศแต่อย่าลืมนะที่พี่สอนไปการ present เสียงชื่อเราสำคัญมาก
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
Jennifer Jones
Jenny Jennifer
Distinguished guests, members of the press, ladies and gentlemen.
Jones.
Good afternoon and welcome to the press conference of Miss Universe Thailand, Surat Thani.
พร้อมนะลูก สู้ๆค่ะ ไป เอ๊ และตอนนี้อยู่กับแอนนาเสืองามเอี่ย
สวัสดีค่ะ
ม วันนี้น้องแอนนานะคะเขาก็จะรับหน้าที่ในการ
อัญเชิญมงค่ะ แล้วก็ช่วยพี่โบ๊ทกับพี่พราวติดสายสะพายแล้วก็มงกุฎค่ะ
ค่ะ มีอะไรอยากฝากเด็กพี่ไหมคะ
ก็ถือว่าเป็นเวทีใหม่สำหรับน้องแล้วกันนะคะ ก็อยากจะให้น้องเนี่ยอย่าไปกังวลเกี่ยวกับคอมเมนต์มาก หรือว่าเป็นสิ่งต่างๆ ที่มันลบออกมาแล้วกัน เพราะว่าพอเราเข้ามาอยู่ในโลกของนางงามอะค่ะ มันไม่ได้มีคอมเมนต์แค่เป็น positive เท่านั้น มันมี negative ก็มี อยากจะให้เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เชื่อในสิ่งที่ตัวเองมีว่าแบบเรามีดีอะไรบ้าง ขุดมันออกมาค่ะ แอนนาเชื่อว่าน้องมีดีเหมือนกัน ให้ทุกคนเห็นไปเลยว่าสุราษฎร์เนี่ยของจริง
เออนะ และนี่คือ
Jenny Jennifer Jones
เลิศมากความรู้สึกเป็นไงบ้างหลังจากที่ได้มงกุฎกับสายสะพายอย่างเป็นทางการแล้ว
รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ทุกๆคนเลือกหนูให้มาเป็นตัวแทน เอ็ม ยู ที สุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วหนูจะตั้งใจสู้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อยากจะบอกว่า เอ็ม ยู ที สุราษฎร์คือจัดเต็มนะ คือทั้งเรื่องของ production สถานที่แล้วก็ทุ่มทุนสร้างในการบิวเจนนี่
เลยค่ะ เพราะว่าทุกคนเต็มที่มากๆรู้สึกแบบที่เราต้องเต็มที่ให้มากเท่าที่แบบเขาเต็มที่กับเรา
เลิศมีอะไรอยากจะบอกคนที่กำลังจะรอเชียร์รอ support เรา
ก็ฝากพี่ๆแม่ๆทุกคนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเอ็นดูหนูด้วยนะคะ
แล้วน้องเจนนี่ก็มีแฮชแท็กด้วย
โจนส์ขโมยมงค่ะ
อ่าฝาก support น้องด้วยแล้วลงถึงรอดูความปังนะ
เริ่มเลย
เริ่มเลยรอดูเส้นทางสู่จักรวาลของเจนนี่นะคะวันนี้เราสองคนก็ลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันนะคะในรอบต่อๆไปของการประกวดนี้บ๊ายบาย